วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บลูก Framboise สีเหลืองกันค่ะ เหลืองทองค่ะทุกคนนี่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้หวานหวานเลยพี่น้องค่ะ มันสุกจนฉ่ำหมดแล้วเนี่ย นี่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย จนฉ่ำแล้วค่ะ เก็บค่ะเก็บทุกคน เฮ้ย นี่ค่ะ โอ้ย ได้บ่นี่ เอาเหี่ย นี่ แบบสวยๆ หวานอร่อยดีค่ะพี่น้อง นี่ อร่อยเหมือนสีแดงนั่นแหละค่ะทุกคน ถ้ามันถูกแดดจัดๆนี่แฮ่งแบบจะหวานฉ่ำเลยค่ะ คือแบบว่า เราปลูกมันไว้ที่แดด หรือว่าปีไหนที่มันแดดอะนะ โอ้ อันนี้เป็นพวงเลยจ้ะพี่น้อง ผลไม้ปลอดสารเลยจ้ะพี่น้องขา บ่ได้ใส่หยัง ปลูกเลยไว้ก็บ่ได้ คือบ่ได้รดน้ำมันดอก รดน้ำก็จะรดแต่ช่วงหน้าร้อน พอเวลาอากาศมันร้อนแฮงๆ ก็จะแบบฉีดน้ำรดต้นไม้ก็จะรดมันไปนำ นี่ ค่ะ อุ้ย เยอะนี่นี่ ยังมีเยอะเลยค่ะทุกคนนี่ เอาเถอะ ว้าย นี่เยอะมาก แต่แบบ คือสุกจนฉ่ำเลยทุกคนตรงเนี้ย นี่ค่ะทุกคน เนี่ย ฉ่ำแล้ว ไม่ได้แล้วลูกนี้ นี่ได้อยู่ ลูกนี้ได้อยู่ คือแบบต้องแบบเวลาเก็บนี่ต้องเบามากนะทุกคน ไม่งั้นเละหมดค่ะ นี่จ้าพี่น้องค่ะ ค่ะ จริงๆ แล้ววราพรก็บ่ได้ปลูกไว้เยอะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ปลูกไว้ก่อเดียวค่ะ เฮาซื้อมาก็คือต้นหนึ่ง แล้วทีนี้มันก็จะขยายพันธุ์ของมันออกไปเองเป็นสองต้นสามต้น อย่างเนี่ยมันขยายมากค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นี่ค่ะ แล้วก็ต้นนี้มันก็แตกออกมา นี่ อย่างต้นเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน ฮากไปไสก็ไปเด้พี่น้อง นี่ก็ได้ เนี่ยออกมานอกสถานที่ที่แบบเฮาบ่ต้องการให้มันขึ้นนะ <laughs> เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นรอบที่สอง ส่วนอันนี้วราพรเด็ดออกมาเลยค่ะพี่น้อง เพราะมันอยู่ใต้ๆ ค่ะ งามบ่ นี่ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ Framboise เหลืองทองหรือราสเบอร์รี่สีเหลืองค่ะทุกคน อร่อยหวานชื่นใจค่ะพี่น้อง